สระปลาก่อนพี่น้อง เปลี่ยนน้ำปลา เปลี่ยนล้างอ่างก่อน มันได้ปลาข่อยพี่น้อง มีเท่านี้แหละปลาข่อยนะ ปลาบ่ได้หลายดอก เพิ่นลอยไปหลิ้นน้ำ จืดน้ำ จืดน้ำใหม่ บ่เปลี่ยนให้เขามันก็เน่าไวแท้ได้น้ำปลาดุกน่ะ กองอยู่พุ่น เอามายังอันน่ะ จอกอันน่ะ บ่เมฆ เอาแล้ว บ่แม่นแนวลิ้นได้หั่น หมอนี่ เอามาลิ้นเห็ดหยังนี่เอามาลิ้นเห็ดหยัง ไว้ใส่น้ำกินมันมีอยู่ใน โต๊ะใส่น่ะก็บักหลายๆเดี๋ยวสิมาให้แกะใหม่เห็ดหยังเลย เอ๊ะบ่ให้ลิ้นยังวะ เอาน้ำมาโสอยู่ ข่อยยังสิได้มาเคลียร์ซากอ้อยนะมื้อนี้อยู่พี่น้องให้มันแปลนให้ย่างง่าย มันได้เคลียร์ดอก ส่วนขยะนั่นนี่ก็เคลียร์แล้วยังซากอ้อย หกขนาดนี่ ปะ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 ขึ้นไปอยู่เทิงก่อน อ้าวพี่น้องเอ้ย ล้างอ่างแล้วแล้วก็
มานั่งเล่นพี่น้อง
มานั่งเล่นได้ แม่น้อยเพิ่นเอาข้าวเอาน้ำมาให้กินพี่น้องเอ้ยข่อยยังบ่ได้กินข้าว
เขาว่าบ่ได้นึ่งข้าวเนาะคอยปัดนึ่งเรียบร้อยแต่เช้า
ข่อยไปหนึ่ง
เงินฝากพี่น้องเอ้ย
ลูกข่อยกินข้าวหุงท้องฟ้าสีสดใสอะไรอยู่ในกล่องดอก
งามเนาะ
ในคนละสีเลยทองเบิ่งไหมทอง เบิ่งอยู่กล้องพี่
เอองามมาริอ้น นี่เห็นว่าได้เงิน20,000เลย
สีมาสำละนะหมูนี่
เอาเมื่อไว้ดีๆเด้อบัดนี้เด้อทายคอยหาก็ได้ให้มันเห็น
พี่น้องเอ้ย โอ้ยนางทองเจ้าหยกต้นไม้ซอยข่อยในเด้อเจ้า
เมื่อ
บ่ได้มีเวียกตี
เออได้บ่มีเวียกเลย เป็นยังดอก
ขอสีง่ายกระถางดอกไม้ อิ่มท้องอิ่มใส่แล้วขอบมกขอบใจเพิ่นเอาข้าวน้ำซ้ำปลามาสู่กินพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสิอดใจอยู่แล้วข่อยให้มากินแต่เฮือนเจ้าเรื่อยๆ
<laughs>
ขอบมกขอบใจอยู่แต่
โอ้บ่หนาวเนาะ
นี่ เขาเด็กน้อยเขาบ่หนาวคือเฮาในอ้น เฮาผู้เฒ่านี่หนาว
สบายดีจ้าปาลุง
คือเงินหลายแท้
ทำนี่แหละ เมื่อครอบครัวทำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเงิน200,000กีบ
บ่ ข่อยเงินบ่ฮอดแสนซ้ำข่อย
<laughs>
<laughs> มีอยู่50,000กีบเอาไว้ให้ลุงไปโรงเรียนอีกมื้ออื่น
ให้ได้ไหมเห็ดซอยอันนั้นก่อนจะพาเอาเมื่อก็ได้นี่
เอาเมื่อก่อนรถก็ได้ไปแล้วจังมา
มันบ่หนาวบ่ทองหนุ่มนั่นนี่ เอายกใส่แล้วนะแม่ไปยืนยังบัดเดียวแล้วบอกไปซอยมาไปยืนอยู่ <laughs> เออ
จับจับไม่น้อย
เอา เมฆน้อยก็ไล่น้ำก้นแม่อยู่พี่น้องเออมาเลี้ยนไว้แถวนี่อ้นเลย ไปอีกท้องมันยังหลายอันมึงอย่าไปยืนเบิ่ง <laughs> โอ้ยทองเอ้ยบอกให้มาซอยพัดว่ายืนเบิ่งเราหามอยู่ ยก
เป็นหนาวเนาะท้องย่างบาด
เอ๊ะก็ขอยกขึ้นทำไม เอาท้องยกน้ำเล่าโอ้ ไว้บ่
ต้องเก็บแอวเลย
ได้บ่ทอง เอาได้บ่ทอง
ได้เป็นก็ได้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งขอสิพาเห็ด
เออ
ไอ้นี่มันสิปัก
ธรรมดาเนี่ย เอาอัน ไม้เอาเสือกมามัดมัดแล้วก็หามไปแต่ไปโลดท้องอยู่ไปน้ำเล้านั่น เออ หลายโพดเลยดอกเศรษฐีนี่กันเนาะ
กินได้ได้เขาว่าดอก
ว่าไปทุกที่
อ้าวพอเห็นเขาลงคลิป
มันมีแต่ย่างใด
ให้เขากินดอกมะเฟือง ให้เขาดอกมะเฟืองกิน
เขาบอกคิวบ่เนาะ
เขาเห็นเขากินไหน
เขาทอดดอกมะเฟืองซุปแป้ง
เออ
ซุปแป้งทอด
ดอกดาวเรือง ดอกไม้กินได้เขาว่าดอก เขาถ่ายคลิปคักแน่ดอกอันนี้นะ
อันนี้ได้อัน นั่นน่ะเออมันหามคนเดียวหาได้อยู่ดอกนั้น งัดลงก่อน เดี๋ยวให้เรางัดให้ก่อนท้อง เอามันทับมึงซะ เออในนั่นแหละยกไปเลยบัดนี้ นั่นแหละ ยกได้บ่นั่นแหละโอ้ย
หากมันลงหลุม
หากมันหลายเดี๋ยวเนาะ
พวก ทางมันแตกแล้ว
มันหลายอันพันแนวผลเนาะเนาะ
ไอ้นั่นอันนี้ก็อยากปลูก ปลูกแล้วก็หก
ปลูกแล้วก็หกหกแล้วก็ปลูกอยู่นั่นแหละ
มันขึ้นถอยก็ได้ทอง
นักได้นะ หามคนละครั้งทงมือเลย บ่ใส่นั่งทองทงมืออ่ะยกกันไป เวรกรรมเนาะ <laughs> ปลูกแล้วก็หญ้าหญ้าแล้วก็ปลูกอยู่นี่แหละ <laughs> อย่ามันออกกำลังกายมันบ่เมื่อยดอกยามนี่ อากาศดีพี่น้องเอ้ยลม
เขาจะเปลี่ยนเอาตั้งไว้ทีเดียว
เมฆออกไหมเมฆห่านบุน้ำแล้ว หมอน่ะบ่ <laughs> เอาอันใดอีกบัดนี้เอา เออ ง่ายอยู่แต่
แก่ไปดูทอง
หามท้อง
แก่แล้ว
เออได้อยู่ดอกบ่ได้นักแห้งตอนนั้น ได้อยู่ได้อยู่เราได้อยู่ โอ้นั่นนั่น นักได้นะอุ่นเลย
ไปนั่นแหละ เบิดแล้วเบิดแล้ว
เขาคือเผาแหละนะ
มันปิ้วใส่อันนี้ใส่
เออมาคือเขา
เออ ไปเก็บเถอะล่ะแม่
ไม่เอาคนนี่ก็
ต้นอันนี้เขาปลูกเลย ปลูกแล้วก็ได้ตัดตลอดมัน <laughs> ซื้อมา
เออ
ในต้นอันนี้ก็ซื้อมา
ซื้อบ่นี่กะ
ซื้อได้
มันเงินต้นดอกไม้ยังเขา
ต้นละ10,000
ปลาตู เอาไปเสียบไว้ขึ้นเถอะ
โอ้ยมันป่งอยู่ตลอดบัน ฮะมันอยู่ลุ่ม
โอ้ เฮ้อเออ
ตอนนี้ว่ามันเป็นหมากเป็นหมากก็แปะเนี่ย
มันก็ไปเข้าคลิปน้ำเล่าในใกล้ๆ <coughs> ไปยืนมัน อืม เออ ผ้ามีอันเดียวว่าผ้าน่ะ
ให้มันมายืน
นางทองเลยโบหนาวเนาะนุ่งขาสั้นเนาะ
เอ้าเช้าเขาก็อยากโชคแข้งโชคขาเนี่ยนะ
โอ้ย
<laughs> ระหว่างทอง
เข้านะ
ปวดแขนเหรอแขนเบิ่ง ตัดแต่มือว่าน
ตัดออกจนหมดเลยว่าหมากกะทินจ้ะ
ออกเนาะมันถูกมันก็คือเบิ่งต้นมะกะทิน
มันหลายโพดหมากกะทินน่ะมันง่ายอยู่ ลีออกหมดเลยอันนี้กะ
เครือมันเป็นเครือได้ต้นนี้เนาะ
<laughs> มูไปเลยหมอนะกะ ไปกินหมากกะทินเลย <laughs> มันอยากให้หยอกเรื่องทอง ได้ถึกใจแหละ ยิ้มไปเฟ้ยแหละถึกใจแหละ
คนบ่มีหมู่เหรอ
พุ่นพุ่น ถึกใจแล้ว
คนบ่มีหมู่ได้นั่งเลย
เมฆมาพี่มาพี่มาเท่าหอมในบาทหนึ่งมาเร็วๆเมฆเอ้ย
หูได้แบบเขาเอิ้นนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หูได้เขาเอิ้นแบบว่าแม่หอมแน่
แห้งเลย โน่แล่นมาได้
เล่นมากกันนั่นนี่แหละ ใช่
ถึกใจเลยอดเลย
ถ้าผัดโบว้าวยังว่าจัก
หอมเอาเลย
เป็นแนวนี้
บอกหล่าเนาะ บอกหล่าเนาะบอกหล่าเนาะ
บ่เว้าบ่จ้า
นี่ เอาขนมให้น้องหน่อยเด้อ
เจ้าว่า คันครบแล้ว มันสิออกบ่
ฮะ
เอาเขาสิตัดให้
เออเอาเด้อท้องเด้อเราฟันให้นาน ให้พอวันเห็ดกูเด้อ ไปบอกพอวันโลด จัดการเรียกเดียดไว้เนี่ยมันจะหอมแถวเพื่อนน่ะเนาะ เอามาท้องนั่นเอาเมื่อปลูกต่อ
ดอกไม้มันก็
ต้น 50
เอออันนี้แหละนะฮะ เอาไปแล้วก็ให้พอวันเราแส่น้ำไว้
นี่เขาขายต้นไม้นะได้เป็นต้นยังไง
ต้น50ได้นี่ได้
ดอกน้อยๆน้อยๆขาวๆอ่ะเนาะ
หอม
หอมๆเอ้ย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 ต้นนี้ยัง
แล้วเขาอ่อนดอกอีหยังแหละ
มะลิ ป่าบ่ดอกมะลิป่าได้
บ่แม่น
เอามียังแค่ดอก
ดอกซ่อนกลิ่น
ซ่อนกินเนาะ
ค่อยว่ามันบ่เห็นซ่อนเด้
มันหอมออกมาเลย
เออมันมีดอกแล้วหอมโลด เออ
<laughs>
มันบ่ได้ซ่อนจักดิ
ยามลมนี่ มันบ่ออกดอกเนาะอ้นเนาะมันจังโหยหมดแถวนี่เนาะ
จะได้มันจะได้อย่างไร ซื้อแพง สองต้น100,000ข่อยซื้อ เดี๋ยวนี้จักเท่าไรแล้วข่อยซื้อตั้งแต่เงินนั่น เท่าไรฮะ
เงิน25หรือว่าเงิน300,000
เออเงิน300,000 เงิน300,000ปลายนี่แหละ
โอ้ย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 มาอีกแล้ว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  มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาให้แพงอีกแล้วมาให้แพงอีกแล้วมาให้แม่น้อยแพงอีกแล้วมันทองแพงอีกแล้ว เออซื้อมึงรีดเนี่ยจะเป็นเนาะทองมัน อุตส่าห์หัวแล้วมึงรีดกูเด้อทองเด้อ สร้างเติมสวย
มาอีกต้น
เออคนสวยเล่าเนี่ย ฮักเพิกเลยทองฮักฮักแล้วไปทิ่มไปใส่อ้น
ข้างหัวปวดท้อง
อ๋อไปทิ่มผ้าหัวผู้ใดเออคนไปโลดนะ
ข้างหัวนี่นะแล้วงวนมากินหรอก
อ๋อทิ่มข้าหัวนี้ แม่นเลย
ปิดให้แน่กล้องอ่ะ
พอแล้วบ่
พอแล้ว
6 นาทีหนึ่งได้ เอามานี่คนตู้ข่อยวันนี้เด็ก
โอ้ย พอแล้ว
ตัวลุยอะไร ลุยคือ